สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ช่วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเมื่อคืนนี้ก็ว่านอนหลับฝันอีกแล้ว ฝันแปลกๆฝันดีมากเลยพี่ช่วย แล้วงวดก่อนนี่พี่ช่วยก็ฝันว่า หลวงปู่สวงมาให้เลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่พี่ช่วยก็ไม่เชื่อ
ครับเก้าศูนย์ครับ ก็ส่วนมากพี่ช่วยจะไม่ค่อย
เชื่อ
ไม่ค่อยคิดในเรื่องฝัน เพราะว่าพี่ช่วยฝันไม่แม่น
นะ ฝันไม่แม่น
ครับ
แต่งวดที่ผ่านมาคือแม่น
แม่นเพราะว่าเห็นฝันเสือสองตัว
อืม
ครับ ก็เข้ามาเต็มๆเนาะแต่เราก็ตีไปสองห้าห้าสองอะไรประมาณนี้ แต่ เอฟ ซี บางคนเขาก็บอกว่า สองสี่สี่สอง อันนี้ก็เข้าแล้วก็หลวงปู่สวงมาบอกว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าที่ตะโกนบอกอยู่ใต้
ครับ
ที่นอน
ไปที่โนน
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็ฝันอีกแล้วใช่ไหมฝัน
วันนี้คือความฝันเนาะความฝันคือปู่คำแสนท่านมา
ฝันแปลก
วันที่แปด ท่านมา ถึงตำหนักวันที่แปด วันที่เก้าผมฝัน ฝันว่าท่านนอนในปี อืมท่านนอนในปี แต่ในความฝันมองไม่เห็นท่าน ผมเดินเข้าไปแล้วท่านเรียก ช่วยมานี้ดิผมก็หันไปเอ้า ปู่ตัวนี้อะไรเงี้ยในความฝัน แต่ท่านลุกขึ้นมาปุ๊บท่านตัดผมสั้น ท่านตัดผมสั้นเหมือนทหารนะผมก็เอ๊ะปู่ทำไมต้องตัดผมสั้นอะไรเงี้ย ท่านก็เลย ผมก็เลยบอกท่านว่าปู่ ลูกศิษย์มารออยู่ข้างนอกอ่ะ สามสิบยี่สิบคนทำไมปู่ไม่ไปปู่ก็บอกท่านเหนื่อยอะไรอย่างนี้ ท่านก็เลยให้ผมบอกว่าช่วย เอาสว่านมาเจาะตัวนี้หน่อยสิมันเป็นแบบผ้าผ้ากลมๆอ่ะ ผ้าม้วนผ้าม้วนกลมๆ
อืม
ก็เลยให้ผมเจาะ เจาะ สามสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม เจาะเสร็จแล้วท่านบอกว่า ให้คลี่ดูดิ ให้ให้เปิดดู ผมก็เปิด เปิดดูปุ๊บ ในตรงที่เจาะเนี่ยมันเห็นตัวเลข เห็นแบบเห็นตัวเลขเลยชัดมากเลยชัดมาก
ชัดมาก
เออในตัวเลขนั้น ก็เลยในตัวเลขนั้นก็เห็นก็ บอกเลยเนาะ
โบกเลยนะครับไปร้องรำทำเพลงอ้าว
ครับผมที่ตัวเห็นก็คือเก้าหกศูนย์
ฮะ
ครับเก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
ครับอันนี้คือที่ความฝันนะที่เจาะที่เจาะ เจาะผ้า
อื
แล้วก็คลี่ดูแล้วก็จะเห็นเก้าหกศูนย์อยู่ในตัวตัวของผ้า
ม
ผมตื่นเช้ามาผมก็มาหาพี่เนงพี่นางก็บอกพี่เนงพี่นางว่าผมฝัน ว่าฝันถึงปู่ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็บอกตามเรื่องนี้แหละ แล้วทำไมทำไมถึงถึงที่ว่ามีหกหกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้านี้คือ หัวเข่าของปู่สวง ที่มองเห็น
อื
ในหัวเข่าของหลวงปู่สวงครับ
ม
หกศูนย์ห้าอันนี้คือมองเห็นเลยมองเห็นขึ้นสีแดงเนาะที่วันนั้นเราก็ลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ เป็นสีแดงเลย
ครับผม เป็นสีแดง
เลขอะไรนะลืมแล้ววันนั้น
หกศูนย์ห้าครับ
หกศูนย์ห้าอันนี้เก้าหกศูนย์
ครับ อันนี้ที่ฝันเนี่ยฝันว่าปู่คำแสนให้เจาะนี่ เก้าหกศูนย์ ที่ท่านให้เจาะผ้า
โอ
เออแล้วก็ตื่นเช้ามาตื่นเช้ามาท่านก็โทรมาหาผมจริง
้ ครับ
เออท่านก็โทรว่าช่วยมาหาปู่หน่อยดิ เออผมก็ไปหาท่านที่ตำหนัก ท่านก็บอกว่า ช่วยจะโชคดีนะเพราะว่าเมื่อคืนปู่ฝันเห็นช้างตัวใหญ่ แล้วก็งายาวสวยมาก
โอ
เออผมก็เลยพูดความฝันของผมให้ปู่ฟัง
้
นี้ครับผมก็มีมีแค่นี้แหละในเรื่องความฝันนะ อันนี้เราก็ต้องพิจารณานะเราต้องพิจารณาวิจารณญาณ ในการดูว่ามันอย่าไปหลงไหลกันมากในเรื่องหวยเรื่องอะไรถ้าเราซื้อก็ซื้อรัฐบาลสองใบสามใบ
ค่ะเป็นแนวทาง
เราซื้อเผื่อ เออของรัฐบาลเราเล่นรัฐบาลดีกว่า เออเพราะว่าหนึ่งเขาก็ ถ้าถูกเราได้เงินจริง นะครับอันนี้คือแนะนำเนาะ
ครับ
ของรัฐบาลครับผม
ปู่คำแสน ท่านมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วท่านจะได้นัดอีกวันว่าจะมาที่ถ้ำผาตันนี้หรือถ้ำหลวงปู่สวงหรือถ้ำอังเกบตรงนี้ท่านก็ก็จะมาครับ
แล้วก็
ก็ท่านในในตามหลักท่านจะให้อัญเชิญหลวงปู่สวงอีกองค์หนึ่ง ไปที่ตำหนักของปู่คำแสนเมื่อเช้าผมก็ได้ไปดู
ครับ
ได้ไปดูช่างเขาก็นัดวันนี้เขาจะทำให้เสร็จวันนี้ ครับผมเขาจะทำให้เสร็จแล้วเราก็ ดูว่าวันไหนปู่พร้อมว่าให้เราอัญเชิญหลวงปู่สวงไปที่ที่ตำหนักของปู่คำแสนเราก็จะอัญเชิญไปนะครับอีกครั้งหนึ่งเราก็ติดตามกันดูอีกครั้งหนึ่งว่า จะยังไงเนาะครับเนาะ
ครับเห็นว่าปู่คำแสนท่านฝันแล้ว
ฝันแล้วครับฝันแล้ว
อ๋อแต่ว่าเราเต้นเต้นเหมือนท่านฝันไว้อะไรนะช้างช้าง
ช้างตัวใหญ่
ช้างตัวใหญ่
แล้วมีงาสอง ข้างเลยนี่งายาวมากท่านบอกงี้
อ๋ออันนี้เล่าให้พี่ช่วยฟัง
ท่านบอกผมท่านท่านเล่าให้ผมฟัง
ครับ
ครับแล้วท่านก็บอกตัวเลขด้วย แต่ก็อยากให้รู้กับท่านดีกว่า อืม
อันนี้เอาแค่เลขพี่ช่วยฝัน
ครับอันนี้อันเลขผมฝันดีกว่า
คล้ายกันไหม อันนี้เฉียดเฉียดคล้ายกันไหม
ก็ จะคล้ายๆกันก็ให้ท่านบอกดีกว่าเนาะ
เต็ม อ๋อ
อืมโดยที่ยังไงก็เราต้องให้ครูบาอาจารย์ เป็นคนบอกมาในปากของท่านดีกว่า
ครับ
อืมมันจะแม่น
แล้วพี่ช่วยนี่
ครับผม
อยู่กับปู่คำแสนมานานเคยฝันเห็นปู่คำแสนไหม ครั้งแรกหรือว่าเคยฝันเห็นท่านไหม
ฝันเห็นบ่อยครับฝันเห็นบ่อย
กับปู่คำแสนนะ
ครับปู่คำแสน
ถ้าฝันเห็นนี่เลขจะออกไหมหรือว่ายังไง
ก็ ก็ตอนนั้นก็ออกว่าฝัน อะไรสามหกหรือหกสองอะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ ครับเนาะก็ออกเต็มๆตอนนั้น
ครับ
ก็ออก ครับผม ฝันถึงเหมือนที่มาอยู่ตรงนี้ตอนนั้นมานอนมานอน อดข้าวตรงนี้ผมก็นอนตรงนี้ท่านก็นั่งสมาธิอยู่ตรงนี้
ครับ
นั้นก็ เจ็ดศูนย์ อะไรสมัยนั้นน่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรเนี่ยจำไม่ค่อยได้ครับ
แต่เข้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเหมือนเดิมเหมือนกัน
ครับผมครับก็เข้าตอนนั้น
อืม
ก็ ถ้าฝันถึงท่านแล้วก็คงจะโชคดี ถ้าถ้าเรา เราตามที่เราฝันมาครับผมครับ
อืมไม่เคยคือไม่เคยพลาดแต่ฝันเห็นปู่คำแสนแล้ว
ครับผม ก็เคยฝันเห็นหลายครั้งอยู่ก็มีความโชคดีอยู่พอสมควร ครับผม
แล้วงวดนี้เนี่ยไม่ฝันเห็นหลวงปู่สวงอีกเหมือนเหมือนเคย
งวดนี้ยังครับเห็นปู่คำแสนหลวงปู่สวงยังไม่ฝันนะครับ
ยังไม่ฝัน
ครับผมเพราะว่าผมตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมไม่เคยฝัน ครั้งแรกที่ฝันนี่ตอนที่ออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ฝันที่ท่านมาบอก
ฝันเห็นหลวงปู่สวง
ครับฝันถึงหลวงปู่สวงที่มาบอก
แล้วครั้งแรกที่ได้อัญเชิญหลวงปู่สวงมาไว้ตามกระท่อม
ครับ
เป็นครั้งแรกใช่ไหมพี่ช่วย
ครั้งแรกครั้งแรกและก็ไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะไม่ได้สร้างหลวงปู่สวงด้วย
อ๋อ
ครับแล้วก็ออกมาแล้วก็ไปเหยียบไก่
เหยียบไก่
อืมรถเหยียบไก่เราก็บอกว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอะไรนี่ก็
ฝันก็เก้าศูนย์อีก
ครับผมฝันก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้าอีกที่ท่านบอก
อ่า
แต่ความความความโชคของเราไม่มี
จ้ะ
อืมโชคเราไม่มี เรื่องอย่างนี้มันต้องมีโชคด้วย
ต้องมีดวงด้วย
ครับมีดวงมีโชควาสนาบางคนซื้อหมดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นร้อยใบสามร้อยใบก็ยังไม่ถูกก็มีครับแต่บางคนแค่เขาหยิบให้สองใบก็ยังถูก
ครับ
ครับผมเหมือนที่ผ่านมา เอฟ ซี หยิบให้ผมสองใบ เอฟ ซี เอาไปเก้าศูนย์
อืม
สี่ใบ แล้วก็ศูนย์เก้าเหลือ
ให้ให้พี่ช่วย
เขาก็หยิบมาให้ผม
อ่า
ดันมาถูกนี่คือดวงครับผม
ดวง
บุญวาสนาที่เราเคยเคยเคยทำบุญ บุญละเล็กละน้อยเหมือนกับเราฝากธนาคารแหละ ถ้าเราเคยฝากธนาคาร ยังไงอย่างนั้นเราต้องเบิกได้ใช้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่เคยฝาก เบิกไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนชาตินี้ถ้าเราเคยทำบุญ เราเบิกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้คือเรื่อง เรื่องบุญสุนทาน
เรื่องบุญสุนทาน
มันเป็นมีจริง
มีจริง
แต่ก็ อะไรก็แล้วแต่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ครับสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขก็นั่นแหละคือความ ลาภอันประเสริฐ ของทุกคน ครับผม
แต่ครับแต่สังเกตดูนะพี่ช่วยแต่ก่อนฝันไม่ค่อยแม่นนะแต่หลังๆเนี่ยเริ่มแล้ว
ครับผม
เริ่มจะเข้าที่เข้าทางเริ่มจะแม่นแล้ว
ครับผมเพราะว่าผมนี่ส่วนมากผมจะฝันน้อยมาก มัน ความฝันนี่คือหนึ่งถ้าพูดตรงๆผมนอนดึก นอนดึกมาก ประมาณ หกทุ่มหรือตีหนึ่ง ส่วนมากผมจะนอนเพราะว่าผมต้องทำงาน ทำงานครับผมทำงานแบบว่าเนาะ เราเคลียร์ของอะไรของปู่บ้างอะไรบ้างเงี้ยเราก็ แต่ได้ฝันมานี่ก็เหมือนที่ผ่านมาก็ ฝันว่าเสือสองตัวเดินเข้ามา แต่ผมก็ไปตีผิด
เสือก็สี่
ผมตีเป็นห้า
อ๋อ
ตีภาษาเขมร
อ๋อ
แต่ เอฟ ซี เขาบอกว่าเสือก็สี่
ใช่
สองก็สองแล้วนี่ก็
สองสี่สอง
ครับผมพอดีผมก็ไปตี เป็นภาษาเขมรแต่งวดนี้ก็ลองติดตามดูครับ เก้าหก
อ่ะโชว์แบบเน้นๆเลย
เก้า เก้าหกศูนย์
รู้สึกว่าเลขจะตรงกันเยอะเนาะ
เก้าหกศูนย์
ครับ
เลขเต่าก็ตรงกันนะคะ
เลขเต่าก็ตรงเลขเต่ามันมัน มันหกหกศูนย์ห้าเนาะ
อืมหกศูนย์ห้าใช่ค่ะ
เลขเต่าครับเลขเต่าหกศูนย์ห้า และนี่คือฝันเลย
เลขฝันเลยเห็นชัดเลย
เลขฝัน
ฝันเห็นชัดๆเลย
ตัวแดงๆไหม
ตัวดำ
อ๋อตัวดำ
ตัวดำไม่แดงแต่ตรงที่สว่านเจาะพอดีเลย
อ๋อ
เจาะสามครั้งหนึ่งสองสามแล้วก็คลี่ไปก็เห็น
อืม
ตื่นมายังคิดเลยทำไมมัน
ชัดจัง
ชัดจังแล้วมันมัน ถ้าออกในบุญบารมียังสูงนะถ้าเรียกนี้ออก
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าผม ผมมีบารมีกับหลวงปู่สวงมากมายมหาศาลหรือกับปู่คำเสนมากมายมหาศาลนะ ถ้ามันออกนะ ถ้าไม่ออกก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เราเราอย่าไปคิดมันมาก
ครับ
อย่าไปคิดว่าโอ้พี่ช่วยซื้อตามพี่ช่วยอย่าไปซื้อมากครับอย่าไปซื้อ หนึ่ง ถ้ายืมคนซื้ออย่าไปยืม ถ้าซื้อได้ก็ซื้อไปถ้าเรามีกำลังร้อยสองร้อยใบสองใบอย่าไปลุ่มหลงมันมาก มันไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเนาะคือเราแนะนำกันอย่างนี้ดีกว่า
จ้ะ
แต่บางคนว่าโอ้พี่ช่วยฝันแม่นแล้วทุ่มเลยแสนสองแสนหมื่นสองหมื่น ผมว่า อย่านะ เดี๋ยวมันผิดพลาดมามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ช่วยอยู่ยาก
มันไม่อาจารย์ช่วยอยู่ไม่ยากหรอกไอ้คนที่ซื้อเลยมันจะอยู่ยากเพราะว่าติดหนี้ติดสิน
อยู่ยาก ครับ
อืมติดหนี้ติดสินเขา เราเล่นพอสมควรเราเล่น เรามีสองร้อยเราเล่นสักห้าสิบบาท อืมเรามีห้าร้อยเราเล่นสักร้อยหนึ่งก็ยังดี อย่าไปซื้อหมดเราเผื่อไว้ให้ลูกหลานไปโรงเรียนด้วย
อืม
ครับผมเหมือนเราซื้อห้าร้อยเราซื้อสักใบหนึ่งที่ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับอันนี้คือความแนะนำเนาะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ครับก็ ครับก็คือ
ในตรงนี้แต่เราขอ
เป็นความฝันนะเนาะ
เป็นความฝันเราอย่าไปมั่นใจอะไรมาก
ครับก็คือฝันยังไงก็บอกอย่างนั้นเนาะ
ครับผม ก็บอกอย่างนั้น
ก็คือถ้าไม่ฝันก็จะบอกว่าไม่ฝันยัง
ครับจะไม่ฝันแต่นี่ฝันแล้วครับฝันฝันเห็นเลขตรงๆเลย
นะครับ ฝันแล้ว
เห็นเห็นเห็นมาจะจะอย่างนี้แหละแต่ว่าแม่นไม่แม่นอีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้ไอ้ครับ
ครับผม
แต่หกศูนย์เนี่ยมันคุ้นๆเหมือนกับทะเบียนรถใครนะ
ทะเบียนรถผม
เอ๊ะพี่ช่วยหกศูนย์กันบ่
หกศูนย์ครับ
เอ้าของผมก็ศูนย์หก
เออนั่นครับผม
อืม
ทิศพันเก้าสาม
เออ
หกกับเก้าก็ตัว
ศูนย์หก
ครับผม
เดียวกัน
ออกไปแล้วแต่ว่าจะออกเป็นหกศูนย์โดยตรงเพราะงวดนี้เนาะ
ครับผมตัวเดียวกัน ครับผม ก็ลองดูก็เคยออกครั้งหนึ่งมาหลายปีแล้ว มันจะออก หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
อาจจะครบรอบมา
อ๋อ
อาจจะครบรอบ สมัยนั้นเคยออกเต็มๆผมช่วงนั้นผมโชคดีได้อยู่พอสมควร
จ้ะ
ผมฝัน ว่าลูกชายฝัน ว่ารถของผมเนี่ยเหยียบเงิน
อืม
เหยียบกระเป๋าตังค์ ก็ซื้อหกศูนย์ห้าออกมาเต็มๆตอนนั้นก็ได้พอสมควร ครับผมเคยออกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามีบุญวาสนา งวดนี้จะออกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เนาะครับแต่เราก็อย่าไปคิดอะไรกันมาก
ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ
ครับ
ดูแล้วก็พิจารณานะคะ
อืมเล่นพอเหมาะพอควร
ครับ เอ่อครับพี่ช่วย
พอหอมปากหอมคอเนาะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ที่ร่วมบริจาคสร้างถนน ขึ้นมาในตำหนักหลวงปู่สวงหรือตำหนักปู่คำแสน ที่ทำหางแก๊บหรือทำผาตันของพี่นางพี่เนงก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงขอให้ท่านได้รับร้อยเท่าพันเท่าที่ท่าน
ค่ะ
ได้สร้างบุญมาในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านได้รับในชาตินี้ขอให้เฮงรวยๆธุรกิจการงานขอให้รุ่งเรืองขึ้นขึ้นต่อไปสุขภาพแข็งแรงนะครับขอขอบคุณครับสา
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะสาธ
นี่ก็พี่ช่วยเรา
ครับสาธุครับ
ุ ๆ
นะครับ